ก่อนจะไปติดตามการเมืองขอเรื่องนี้นิดหนึ่งกันละกันเพราะเมื่อวานคนเห็นข่าวแล้วบอกว่าอีกแล้วเหรอสาย8สาย8อีกแล้ว
สาย8ถ้าผมมาอยู่กรุงเทพใหม่ๆปี21สะพานพุทธ
ค่ะ สะพานพุทธแฮปปี้แลนด์
เดี๋ยวนี้ยังสายเดิมไหม
ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ยังวิ่งเหมือนเดิมคือกลายเป็นสาย8ในตำนาน
อ๋อเหรอ
สาย8ในตำนานก็ยัง ไม่ได้อยู่ในตำนานนะคือคำว่าตำนานอาจจะหมายความว่าไม่มีแล้วหลังจากนี้จะไม่มีแล้วแต่ว่าตอนนี้สาย8ในตำนานก็ยังคงวิ่งอยู่เหมือนเดิมแล้วก็เมื่อวานนี้ก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะตั้งแต่เช้าจริงๆตั้งแต่เช้าของเมื่อวานนี้แล้วนะคะแล้วก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ หลายสิบคนเลยทีเดียวค่ะรถเมล์นี่คือคลิปนะคะที่นี่คือคลิปจะเห็นภาพว่ารถเมล์สาย8แฮปปี้แลนด์สะพานพุทธสีชมพูค่ะได้พุ่งชนใกล้พุ่งชนรถบรรทุก4ล้อเล็กนะคะ
อืม
เนี่ยแบบชนแบบจังๆเลยทีเดียวค่ะแล้วก็สภาพรถบรรทุกเนี่ยก็พังยับเยินทีเดียวนะคะมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยนะคะ16 รายด้วยกันบาดเจ็บสาหัส4รายค่ะซึ่งเป็นผู้โดยสารที่อยู่บนรถบรรทุก4ล้อเล็กเนี่ยนะคะส่วนที่เหลือก็เป็นผู้โดยสารที่อยู่บนรถประจำทางด้วยนะคะจากการสอบปากคำค่ะผู้ที่ขับรถสาย8คันนี้ก็คือนายสำราญข้ามมาชื่อสำราญเหมือนกัน
ชื่อสำราญไม่ใช่รอดเพชรนะอืม
ไม่ใช่รอดเพชรค่ะสำราญข้ามมานะคะเขาให้การว่าเขาฝ่าไฟแดงค่ะเขาบอกว่าตอนที่เขาขับมาจากแยกบางกะปิมุ่งหน้าแยกลาดพร้าวเนี่ยนะคะพอถึงที่เกิดเหตุสัญญาณไฟจราจรกำลังจะเปลี่ยนจากเขียวเป็นแดงอะค่ะปกติพอมันจะเปลี่ยนเนี่ยมันต้องเหลืองก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
คุณก็ควรจะต้องเตรียมตัวเบรกแล้วแต่เขาไม่เบรกเขาพุ่งค่ะคือกะว่าจะให้พ้น
อืม
แยกนี้ไปให้ได้เลยนะคะ
โอ้อืมอืม
ก็เลยตัดสินใจขับฝ่าออกไปแล้วก็ถูกรถยนต์กระบะบรรทุกที่วิ่งมาทางขวามือซึ่งก็คงจะเปลี่ยนเป็นไฟเขียวแล้ว
เอ๊ะมันตรงไหนนะคุณหนิงนึกไม่ออก
แยกรัชดาลาดพร้าวอะค่ะ
อ๋อเหรอ
แยกใหญ่เลยตรงนั้นเลยอะ
แยกใหญ่ใช่ไหมนี่
แยกใหญ่เลยค่ะ เนี่ยแล้วพออีกด้านหนึ่งขวามือก็มีรถบรรทุกคันเล็กเนี่ยวิ่งมาแล้วก็ชนมาที่ฝั่งของคนขับเนี่ยนะคะจนเสียหลักไปชนขอบทางเขายอมรับว่าไม่ได้ชะลอรถเพื่อหยุดตามสัญญาณไฟและ ระมัดระวังอย่างเพียงพอเมื่อถึงทางร่วมทางแยกค่ะก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บเกือบ20 รายเลยทีเดียวแล้วก็ เมื่อวานตอนเช้าเนี่ยรถพยาบาลแบบมากันเยอะมากเพราะว่าน้องทีมงานค่ะพี่สำราญ
ครับ
น้องทีมงาน
ที่นี่เหรอ
ที่นี่น้องทีมงานคุยถึงแก่นเนี่ยขับรถผ่านมาตรงนี้พอดีแล้วก็เห็นตอนแรกเห็นคนนอนเกลื่อนกลาดบนถนนก็เลยแบบเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะตอนแรกเขาก็ไม่รู้เขาก็มาเล่าให้ฟังตอนเช้าว่าโอ้ยพอมาดูข่าวเนี่ยตกใจเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ
อีกคือเขาแบบเฉียดนิดเดียวเขาก็จะอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นแล้วอะนะคะเพราะว่ารถเนี่ยมันก็ไปพุ่งชนมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ
อืม
ล่าสุดทางกรมการขนส่งทางบกนะคะก็ได้มีการทำโทษแต่เป็นการทำโทษที่คนที่ดูข่าวก็จะรู้สึกว่าโอ้โหมันเบาไปไหม
ใช้พรบขนส่งทางบกปี2522
ค่ะ
3
2522แล้วนะคะ
โอ้โห
40กว่าปีแล้วเนี่ยนะคะ
เบามากยังไงดู3ประการนะ
ค่ะ
1เปรียบเทียบปรับตามมาตรา102วงเล็บ4ประกอบมาตรา127อัตราสูงสุดเป็นเงิน 5,000 บาท
5,000 บาท
แล้วก็ส่งเข้ารับการอบรมจิตสำนึกการเป็นผู้ขับรถที่ดีเป็นเวลา3ชั่วโมง
อ๋อ เนี่ยแล้วรวมถึงลงโทษ
2
ค่ะ
ลงโทษพักใช้ใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถของนายสำราญตามมาตรา109แห่งพรบขนส่งทางบก2522เป็นเวลา30วัน
เป็นเวลา30วันแปลว่าพ้นจาก30วันแล้วก็กลับมาขับรถได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม กลับเหมือนเดิม สุดท้ายข้อที่3สั่งให้ผู้ประกอบการรถเมล์สาย8ให้ควบคุมดูแลอบรมผู้ประจำรถที่อยู่ในความควบคุมดูแล23คันให้มีจิตสำนึกความปลอดภัยในการขับรถและการให้บริการเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก
เนี่ย
มันเบาหวิวเลยนะ
เบามากค่ะอบรม3วันปรับ 5,000 พักใช้ใบขับขี่เดือนหนึ่ง แต่ว่า โอ้โห เนี่ย
มันต้องมายังไงดีคุณเหน่งผมคิดเร็วๆไม่ทันนะว่าจะควรจะลงโทษสักระดับไหน
คือ คนก็ คือ ต้องไม่ให้เขามาขับรถสาธารณะเลยไหมคะ
อ๋อหรือ
หรืออาจจะต้องปรับเป็นเงินที่มากกว่านี้ด้วยหรือเปล่า
ต้องปรับหนักกว่านี้แล้วมาตรการเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
กว่าคุณจะกลับมาขับได้อีกต้องนาน ต้องมีมาตรการอะไรที่มากที่เข้มกว่านี้
ค่ะ
ไม่งั้นนี่อบรม3ชั่วโมงดูสิแหม แล้วก็พักใช้ใบอนุญาต30วันเดือนเดียว
เดือนเดียวเท่านั้นเองค่ะ
คนก็บอกว่างั้นดีแล้วอยากไปเที่ยวอยู่พอดี
ฮะ
อยากไปเที่ยวอยู่พอดี30วัน
โอ้นั่นน่ะสิแค่30วันเท่านั้นเองเนี่ยแล้ว คนก็ตั้งคำถามกับ รถเมล์สายนี้เหมือนกันเนาะ <laughs> คือตั้งคำถามมาตลอดเวลาแล้วก็ตั้งคำถามว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่สามารถทำอะไร ได้เลยเหรอยังคงเป็นรถเมล์ในตำนานต่อไปสำหรับสายนี้
ครับ
นะคะ
จริงๆขับรถเนี่ยผมกลัวนะผมก็เคยมีอุบัติเหตุ 2-3 ครั้งนะ
ค่ะ
ก่อนจะถึงสี่แยกไฟแดงหรือเรารู้ว่ามีสัญญาณไฟอยู่สัก1 กิโลเมตรข้างหน้าหรือครึ่งกิโลอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ความเร็วเราเนี่ยควรอย่าเร็วมาก
ค่ะ
นะ เผื่อมัน เนี่ยเจอไฟเหลืองอย่างเงี้ยเราจะได้หยุดได้เร็วหรือจะ ถ้าจะไปก็มันอาจจะได้ทันแต่ถ้าเราพุ่งมาเร็วตั้งแต่ครึ่ง500 เมตรอย่างนี้คนหนึ่งเราจะไม่หยุด
คืออันเนี้ยพอเขาบอกว่าพอจังหวะที่เขาพุ่งไปแล้วรถอีกด้านหนึ่งด้านขวาวิ่งมาเนี่ยแปลว่ามันไม่ใช่จังหวะของการเปลี่ยนจากเขียวไปเหลืองไปแดงแล้วนะคะ
โอ้โห ใช่
เทียนคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นจังหวะที่ฝั่งของรถเมล์เนี่ยแดงแล้วด้วย แล้วอีกฝั่งหนึ่งด้านขวาเนี่ยปล่อยเขียวแล้วเขาถึงวิ่งมาแต่เขาไม่เห็นเพราะเขาคิดว่าพอไฟเขียวเขาก็ไปไงแต่กลายเป็นว่ารถเมล์ที่อยู่อีกด้านหนึ่งไม่ยอมหยุด ฝ่าไฟแดงมาเนี่ยคืออันนี้เรียกได้เลยว่าฝ่าไฟแดงแน่ๆยันคิดว่าเพราะว่ารถอีกด้านหนึ่งเขาก็วิ่งของเขามาตามปกติเพราะมันเป็นไฟเขียวอ่ะ
เจอไฟเหลืองเนี่ยนะเราไม่ต้องรีบเพื่อจะให้มัน ผ่านพ้นไปเร็วๆนะ บางคนเกรงใจคันหลัง
ใช่
กลัวคันหลังปีน
เป็น เพราะคันหลังเนี่ยพุ่งมาแรงมากแล้วถ้าเราเบรกเนี่ย
เป็นใช่ไหม อะไร บางที เรากลัว
ค่ะ
หรือบางทีเราคิดเอาเองนะ
ค่ะ
ทั้งที่คันหลังนี่เขาก็ไม่อะไรกับเรานักหนาหรอก
ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราแบบเราก็กลัวนะว่าเดี๋ยวถ้าเราเบรกกระทันหัน
เรากลัว เขาจะชน
เขาจะชนตูดเราอย่างเงี้ยหรือบางทีพอเราแบบเราก็พุ่งของเราไปเหยียบคันเร่งของเราไปแล้วมันเป็นจังหวะของการเปลี่ยนไฟพอดี คือแต่ถ้าเป็นจังหวะของการเปลี่ยนไฟพอดีเนี่ยอันนี้พอจะเข้าใจได้นะ
ใช่ใช่
แต่ถ้ามันแดงแล้วยังพุ่งไปเนี่ยอันเนี้ย
คือปกติ100 เมตรเนี่ยเราจะถึงสี่แยกอย่างเงี้ยนะเราจะรู้มันเหลือกี่วินาที
อันตราย ค่ะ ค่ะ
อะไรประมาณนี้มันเริ่มเหลืองแล้ว
ค่ะ
100 เมตรเราก็ต้องตัดสินใจชะลอ
แต่อันเนี้ยยิ่งเป็นรถขนส่งสาธารณะที่รับผิดชอบแบกชีวิตของผู้คนบนรถเมล์เอาไว้แล้วคนบนท้องถนนด้วยเนี่ยอันนี้มันก็ยิ่งจะอันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปยังกรมการขนส่งทางบกด้วยว่าควรจะต้องมีการ แก้ไขกฎระเบียบเพิ่มโทษให้แรงขึ้นหรือไม่อย่างไร
เนี่ยพรบเนี่ยปี22เนี่ยดูแล้วต้องแก้ไขแล้วล่ะ
นะ ค่ะ
นะ
นะคะ